สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันพุธนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนเกิดช่วงไหนมาฟังคลิปอาจารย์กันดีกว่าค่ะ กับ 3 เรื่องดี 1 เรื่องต้องระวังในช่วงนี้จากนี้ไป 30 วันค่ะ ถ้าโชคชะตาหรือว่าความบังเอิญใดๆนะคะนำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้ของอาจารย์วาสนาด้วยความบังเอิญ อาจารย์เชื่อว่าความบังเอิญนี้อาจจะนำพาเรื่องราวต่างๆ ให้คุณได้ ยิ้มแล้วก็ระมัดระวังค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราจะมาว่ากันที่ 1 เรื่องเขาเรียกว่า 3 เรื่องดีเรื่องที่ 1 ก่อนนะคะ คนวันพุธค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีใดนักษัตรใดหรือลัคนาใดเกิดช่วงเวลาใดก็ตาม เรื่องดีๆ เรื่องที่ 1 ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องการแสวงหาความรู้การเดินทางเพื่อความรู้ค่ะ นี่คือเรื่องที่ 1 นั่นหมายความว่าดวงของคุณเป็นดวงนักสู้ดวงนักรบนะคะ รอบนี้ตั้งใจคิดหวังวาดหวัง อยากจะไปทำงานต่างประเทศ อยากจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆ อยากจะสอบแข่งขัน อยากจะลงทุนทำอะไรด้านเกี่ยวกับความรู้การศึกษา อาจารย์มองว่าไปในทิศทางที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบไร่สอบแข่งขัน การเรียนต่อการเดินทางไปหางานทำในต่างแดน การไปเรียนภาษา การไปประสบความสำเร็จในต่างประเทศ ในต่างจังหวัดไกลๆ ดวงเดินทางโดดเด่นมากๆ ดังนั้นนะคะ ในช่วงนี้การเดินทางนำพาซึ่งองค์ความรู้ต่างๆ การโยกย้าย การเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายนำพาให้เกิดความสำเร็จในเรื่องขององค์ความรู้สนับสนุนดวงการงานเป็นอย่างดี ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ขอให้เข้าใจว่าถึงแม้มันจะยากมันจะขรุขระแต่คุณจะผ่านมันไปได้ และผลงานคุณจะดี และมันจะเป็นลำดับขั้นที่พัฒนาต่อไปให้เกิดผลสำฤทธิ์ในหน้าที่การงานหรือองค์ความรู้ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างน่าอิจฉาของคนทั่วไปค่ะ นี่คือเรื่องดีเรื่องที่1นะคะ ไปต่อค่ะกับอาจารย์วาสนากับเรื่องดีเรื่องที่2จากนี้ไป 30 วันนะคะ เรื่องดีเรื่องที่2ยิ้มได้เลยสำหรับคนวันพุธนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินถือว่าเป็นการเงินใหญ่ด้วย นั่นหมายความว่าเงินมาจาก ความรู้ความสามารถ 1 สมอง 2 มือ เนรมิตออกมานะคะ ให้เป็นความสำเร็จ ดังนั้นการลงทุนในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำธุรกิจ หรือว่าการลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวกับ ตัวเราเป็นหลักแล้วตัวเราเป็น keyword หรือเป็นแกนกลางที่จะต้องขับเคลื่อนในการลงทุนนั้นๆเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยคุณมันจอมโปรเจกต์พันโปรเจกต์คิดนู่นคิดนี่สุดท้ายมันถึงเวลาที่คุณจะค่อยๆจัดการไอ้โปรเจกต์เหล่านั้นทีละเรื่องทีละราว นั่นหมายความว่าคุณจะมีเกณฑ์ลงทุนกับโปรเจกต์ใหญ่ๆในตัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ตามสถานะของดวงชะตาคนวันพุธจะมีเกณฑ์สมหวัง ประสบความสำเร็จอะไรที่ยึกยักยึกยักไม่คิดจะลงมือไม่ได้ทำจากนี้ไปจะมีเกณฑ์ข่าวดีเข้ามาทำให้เราได้รับโอกาสใหม่ๆหรือเราตะครุบโอกาสด้วยการสร้างโอกาสด้วยตัวของคุณเองดังนั้นจอมโปรเจกต์ของคุณจะมีเกณฑ์สมหวังและก็มีเกณฑ์เดินหน้าเดินเกมในเรื่องของการทำธุรกิจที่อยู่ในหัวหรือว่าการทำอาชีพเสริมที่อยู่ในหัวหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆที่อยู่ในหัวหรือการลงทุนเพื่อไปเรียนไปศึกษาต่อที่อยู่ในหัวเขาเรียกว่า step ชีวิตของคุณอ่ะมันเกิดการทำเกิดขึ้นจากที่วาดฝันเอาไว้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างดังนั้นเป้าหมายของคุณจะมีเกณฑ์สำเร็จในบางเรื่องราวจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณเนาะแต่เชื่อว่าความสำเร็จค่อนข้างดีค่ะการตั้งใจเริ่มต้นไม่สายและได้ทำและทำได้ดีด้วยดังนั้นอาจารย์เชื่อว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะที่มีคุณเป็น keyword เป็นแกนกลางเนี่ยจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีค่ะ อยากลงทุนอะไรก็จัดไปอยากศึกษาอยากไปไหนอยากทำอะไรโปรเจกต์อะไรอยู่ในหัวรับรองว่าราบรื่นเอาเป็นว่าอาจารย์วาสนาเอาใจช่วยนะคะต่อมาค่ะคนวันพุธขาในเรื่องราว เรื่องต่อไปเรื่องดีเรื่องที่3นะคะจะเป็นเรื่องราวของความรักค่ะคงต้องพูดแบบนี้ความรักที่คุณเคยอกหักรักคุดจากใครสักคนหนึ่ง และเขาก็จากจรจากความสัมพันธ์ตัดความสัมพันธ์จะด้วยเรื่องดีไม่ดีเขาผิดเขาถูกอะไรไม่รู้แหละแต่คุณยังเฝ้ารอคอยคุณยังคงคิดถึงเขา ปากกับใจคุณไม่ตรงกันการคิดถึงของคุณก็ปากก็บอกไม่อยากได้เขาคืนมาแต่สุดท้ายเมื่อเขามาคุณก็ใจอ่อนดังนั้นนะคะคนที่ทำให้คุณ อย่าให้ใช้คำว่าทำที่ให้คุณเลยเอาเป็นว่าความรักครั้งก่อนที่มันพังทลายซึ่งอาจารย์ไม่รู้จะเป็นรักครั้งไหนแต่เป็นรักเก่าจะ มีโอกาสกลับมานะคะอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะกลับมาขอคืนดีแต่อย่างที่บอกค่ะด้วยกิเลสตัณหาราคะความผูกพันนะคะมันก็ยากที่จะปฏิเสธเมื่อเขากลับมาแต่มันก็อย่างที่คุณมันสิ้นสุดการรอคอยของคุณก็คือแอบคิดถึงเขาอยู่เขาก็เข้ามาจริงๆแต่ว่ามันจากนี้ไปจะเป็นยังไงก็อยู่ที่เวลาในช่วงของปัจจุบันที่คุณจะตกลงในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะก็ถือว่าสิ่งที่คุณรอคอยก็มีเกณฑ์สมหวังก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะคุณคิดถึงเขาอยู่3เรื่องดีที่เกิดขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะคนวันพุธเรื่องราวที่มันต้องระวังดีกว่าถือว่าเป็นสารจากฟ้าจากโชคชะตานำพาให้คุณมาได้ล่วงรู้นะคะเรื่องที่ต้องระวังคือ เรื่องเกี่ยวกับ ขึ้นโรงขึ้นศาลค่ะ หรือคนที่ ขับรถหรือว่าไม่เคารพกฎจราจรหรือว่ามีความผิดพลาดใดๆ เตรียมเลยนะคะคนวันพุธค่ะคุณจะมีเกณฑ์ได้รับเอกสารอันนี้มันผลพวงมันกฎหมายเนี่ยมันผลพวงมาจากสิ่งที่คุณเป็นนะคือบางครั้งอ่ะมันก็เผลอไผลบางครั้งคุณก็รู้เช่นเมาแล้วขับถูกจับอย่างเงี้ยค่ะหรือ ตั้งใจในบางดวงชะตาไม่ได้หมายว่าคนวันพุธต้องเป็นแบบนี้นะคะแต่เตือนไว้ว่าเรื่องที่ต้องระวัง ไปแตะโดนคุณหรือเปล่าถ้าแตะปุ๊บคุณต้องรีบแก้ปัญหาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงจังนะ เช่น คุณรูดการ์ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดปัดปัดหนุนรูดหน้าดูเลยซื้อนู่นซื้อนี่ตามอำเภอใจสุดท้ายปลายทางผ่อนไม่ได้ผ่อนไม่ไหวรายจ่ายเยอะเตรียมรับเอกสารหมายศาลนะหรือคนที่ขับรถบ่อยๆไม่ได้เคยโดนหรือว่า แซงไฟแดงนี้ไม่น่าจะมีกล้องนะคุณจะได้รับเอกสารว่าขับรถฝ่าภาพกล้องวงจรนะคะของกรมตำรวจนี้ค่ะคือการผิดกฎหมายการผิดแล้วต้องขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพัก ที่มันเป็นเหตุการณ์เหล่านี้มันมาจากตัวคุณเองนะไม่ใช่มาจากคนอื่นเลยนั่นหมายความว่าเป็นความ เป็นอะไรที่เราทำผิดกรอบระเบียบแล้วกันโดยที่จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือว่ามึนเมาใดๆก็ตามมันก็จะเผลอไผลทำให้คุณผิดกรอบระเบียบที่มันมีกฎหมายบัญญัติเอาไว้นะคะอ่ะต้องระวังขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องระมัดระวังเรื่องหนี้สินที่เคลียร์ไม่ได้เคลียร์ไม่จบอาจจะต้องมีการคุยกับเจ้าหน้าที่หรือเจ้าหนี้นะคะหรือ การเอาของไปจำนำจำนองนะคะไม่มีเงินส่งไปรีบคุยกับเขานะคะว่าเขาจะถูกจะยึดจะขายทอดตลาดหรือเปล่าอะไรแล้วก็อะไรก็ตามที่คนวันพุธทำเรื่องคาไว้บนชั้นศาลอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีเรื่องของการที่ใน30วันนี้อาจจะมีการ ติดต่อกับกรมตำรวจมากขึ้นไปศาลมากขึ้นไปเขตมากขึ้นไปอำเภอมากขึ้นเพื่อ ตรวจเช็คหรือว่าเคลียร์เรื่องของเอกสารสัญญาอะไรประมาณนี้ถามว่าปวดตับไหมปวดจิตปวดใจไหมต้องยอมรับแบบนี้เลยว่าคนวันพุธรอบนี้ ทำเอาเครียดอยู่เหมือนกันเพราะไพ่มันขึ้นมาว่าต้องระมัดระวังนะคะและช่วงนี้อย่าไว้ใจใครอาจารย์บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าสิ่งไหนที่ทำด้วยตัวของคุณเองที่คุณเป็น keyword อ่ะมันจะนำมาซึ่งการเงินแต่ถ้าคุณไปไว้วางใจคนอื่นนะรอบนี้เป็นรอบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณไปไว้วางใจคนอื่นหรือว่าให้คนอื่นหรือคุณไปค้ำประกันด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดีการค้ำประกันส่งผลเสียต่อคุณนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังการขึ้นโรงขึ้นศาลเอกสารสัญญาเคลียร์หนี้เคลียร์สินติดค้างค้างชำระนะคะขับรถผิดกฎจราจรอันนี้เตรียมได้เลยนะแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้บอกว่าคนวันพุธต้องเป็นอย่างที่อาจารย์บอกนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของการเตือนจากโชคชะตาและ ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดไม่ได้ดูดวงส่วนตัวดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณแค่บางเรื่องราวหรือเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแต่คุณรู้ไว้ก่อนแล้วคุณตั้งรับแล้วแล้วคุณจะได้รีบเคลียร์รีบพูดคุยแล้วมันก็จะได้ไม่เกิดเรื่องบานปลาย นี่คือแนวทางของการดูดวงที่ถูกต้องนะคะฟังไว้เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณแล้วก็อันไหนที่เป็นการเตือนแล้วเราก็แหมมันหมิ่นเหม่ตามนั้นก็รีบไปเคลียร์ซะมันก็จะได้เปิดทางสว่างให้กับดวงชะตาด้วยนะคะนี่คือ3เรื่องดีนะคะกับอีก1เรื่องต้องระวังจากโชคชะตาฝากบอกมาจากนี้ไป 30 วันนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์เอ็นดูอาจารย์กดเครื่องหมายรูปหัวใจตัว S ใต้คลิปนี้ได้นะคะเขาเรียกปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณนั่นเอง หรือว่าใครอยากจะแชร์เป็นพลังงานแชร์ให้คนทั่วไปได้ดูดวงตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าดูดวงตรงนี้แล้วก็ระมัดระวังนะคะ จะได้ไม่ประมาทก็ถือว่าเป็นการเตือนกัน คุณก็ถือว่าเป็นผู้ให้ที่มีจิตเมตตา การเป็นผู้ให้นะคะ มักจะได้กลับมาในสิ่งดีๆเสมอค่ะ วันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับวันอื่นต่อไปนะ สวัสดีค่ะ